มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาหาป๊าป๊าเร็ว ถ่ายท้ายมานี่เร็ว ถ่ายท้ายมาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว นี่ชุบนี่ <laughs> น้องมาให้ดูอู้ป๊าป๊าขอโทษ ครับ นี่ น้องตัวอ้วนแล้ว น้ำหนักน้องน่าจะขึ้นมาประมาณ เกือบ 3-4 โลได้ครับ เน็บ ท้ายท้าย ท้ายท้าย น้องชื่อวาเลนไทน์ครับ spoil เชือกป่านหน่อยค่ะพี่บุญ ไม่ได้ฮะ spoil ปุ๊บบุญจะโดนพี่นิวโทรมาว่าทันที เอาลูกผมไปดูก่อน ฟิตฟิตฟิต ฟิต เงียบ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  เงียบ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  คิดตามหน่อย อย่าไม่หล่อ <laughs> ก็วันนี้มาไลฟ์หน่อยพอดีแบบ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนาะ เฮียเปาไปไหน ตอนนี้เปรมน่าจะอาบน้ำอยู่มั้ง เพราะวันนี้เพิ่ง ของเปรมออกกองตั้งแต่เช้าเลยจนเนี่ยเพิ่งเลิกกองกันเอง น้องน่าจะเหนื่อยอยู่ครับ รู้สึกว่าเฮียหน้าเด็กน่าจะตัดผมนะพอตัดผมแล้วแบบ เหมือนจะทำให้เด็กลง วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ครับมองกล้องหน่อย วาเลนไทน์มองกล้องหน่อย โอ้ รอเชือกป่านนานมาก อาจจะมีเซอร์ไพรส์ แต่ยังไม่บอกเซอร์ไพรส์อะไรครับ xin chào ครับผมสวัสดีครับ อยากที่จริงอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากเล่นทายเพลงเหมือนรอบที่แล้วอ่ะแต่เรายังไม่ได้เอาคอมมาเลยยังไม่ได้ย้ายของไม่ได้ย้ายอะไรมาเลย หลับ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  อ้วน ไอ้เต้าอ้วน ดูหูน้องนี่หูน้องใหญ่มาก นี่ไง อะ เน็ตไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันไม่ค่อยเสถียร เฮียคือโพเมียมาก <laughs> รอก่อนรอเชือกป่านก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Can you say มหากิตะใช่ไหมมหากิตะ สวัสดีครับ มีอะไรถามไหมอ่ะพอไม่มีถามเราไม่รู้จะคุยอะไรด้วยอ่ะ พี่บุญชื่ออะไรคะชื่อบุญค่ะ เฮียมัดจุกหน่อย มันมัดไม่ได้มันสั้นเกินอ่ะเดี๋ยวนะลองก่อน ไม่พออ่ะ อย่าท้ายอย่าแทะเสื้อ น้องแทะเสื้อ นี่ห่าวครับ คิดถึงทุกคนเด้อก็ช่วงนี้มันก็เริ่มคลายล็อกแล้วเนาะก็สามารถมานั่งที่ร้านวาคาเฟ่แอนด์เฟรนได้ครับผมก็ ไว้ว่างๆจะเข้าไปช่วงนี้ มีถ่ายเยอะนิดนึง เฮียน้องกินจุไหมคะ ปกติ วาเลนไทน์อย่างวาเลนไทน์เนี่ยคือเขาจะกินหญ้าเป็นอาหารหลักอยู่แล้วแล้วอาหารเม็ดอะเขาจะกินแค่ประมาณ มื้อหนึ่ง มื้อเดียวมั้งต่อวันครับผมที่เหลือจะให้เป็นหญ้าอัลฟาฟาหมดเลย ตอนนี้ก็คือทั้งบ้านเงียบเพราะบุญไลฟ์ ก็คือนั่งกันอยู่ประมาณ10 ล้านคนในบ้าน เมื่อไหร่ซีรีส์กับพี่เปรมจะออกฮะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะก็น่าจะประมาณEP ที่4ของ Seven Project ครับผมน่าจะนะ ตาย ง่วงยังลูกปะ อ๋อ บุญ มีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับผมก็ คือกำลังทำมีพอเวลาไลฟ์ก็จะมีคนแบบเข้ามาถามเยอะทำไมแบบหน้าไม่ค่อยมีสิวทำไมหน้าใสอะไรอย่างนี้ใช่ก็คือตอนนี้กำลังทำเขาเรียกว่าอะไร บอกเลยดีไหมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรพวกเซรั่มอะไรพวกนี้ใช่ เป็นแบบเป็นสูตรที่ยังไม่เคยมีใครทำแล้วเนี่ยก็คือลองใช้มาเรื่อยๆละ ก็คือไม่มีสิวเลย ก็รอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง น่าจะ ออกประมาณเดือนหน้า2 เดือนละมั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ มีโปรเจกต์เยอะไปหมดเลยอะที่อยากทำอะแต่แบบเวลาว่างไม่ค่อยมีพอแบบพอปลดล็อกเท่านั้นแหละงานก็กลับมาเรื่อยๆ Hi บราซิล พร้อมซื้อค่ะ เอาจริงๆมันดีจริงๆคือเราอะใช้เองเราก็เลยแบบอยากพอโดนถามบ่อย ว่า ใช้อะไรใช้ครีมอะไร เค <laughs>
เห็นเหรอ
เอารออะไรอ่ะ เฮียชอบทำอะไรเป็นเวลาว่างคะ ช่วงนี้ก็แต่งบ้านครับผมช่วงนี้ทำบ้านอยู่อยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาเฟอร์นิเจอร์มาลงอะไรอย่างนี้ ชวนเปรมมาไลฟ์หน่อยเปรมน่าจะเหนื่อยครับผมวันนี้น้องออกกองทั้งวันเลย เปรมเหรอเปรมมาเหรอฮัลโหลเปรม อ้วนอยู่ไหน ควรเจาะหูตอนอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ <coughs> เจาะหนึ่งรูแล้วมีแผนจะ เจาะตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรเจาะตอนที่เหมาะสมดีกว่าครับผมคือบางทีอ่ะ อย่างตอนเด็กๆเนี้ยบุญจะเจาะพ่อแม่ก็แบบไม่ค่อยโอเค แต่พอเรามีงานทำแล้วเราสามารถแบบเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วไม่เดือดร้อนใครเงี้ยก็เลยเจาะ เอรีวิวตุ้มหูหน่อยตุ้มหูหน่อยค่ะ น่าก็เหมือนกันครับผมน่าจะเร็วๆนี้เหมือนกันเพราะ ตอนแรกเราไม่คิดจะทำไม่อยากจะทำเพราะต้นทุนมันสูง ไม่แล้วแต่พอแบบไปมามีแฟนคลับเขาเข้าถามมาเยอะว่าแบบเจาะหูรอแล้วเจาะหูตามพี่บุตรเลย7 รูแต่พี่บุตรไม่ออกต่างหูมาสักทีหนูก็ไม่รู้จะเจาะมาทำไมก็เลยแบบก็ได้ครับผม ออกแค่ก็ได้ตอนนี้กำลังทำอยู่เป็นแบบเป็นแบรนด์ของบุญเองเลย อ๋อแล้วก็วันนี้
อ้าวแล้วต้องเปลี่ยน
มีคุยกับเปรมคุยกับน้องว่าแบบอยากทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องจ่าย
อยากทำ แบรนด์อะไรสักอย่างด้วยกันใช่
ก่อนแต่ว่าเราไม่รีบ
ใช่ไหมทาย อะไรครับ
ฉันก็ให้ทีมงานดู
น้องสนใจ ฟุตฟิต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  ฟุตฟิตฟุตฟิต ฟุตฟิตฟุตฟิต
ไม่ต้องเสียคนนั้นให้นะ แค่เมื่อแต่ก่อนที่บอกแล้ว ไม่
ก็ เอาเท่าที่ไหวเนาะถ้ารู้แหละว่าทุกคนอยากสนับสนุนแต่อยากบุญก็อยากเอาให้ที่ตัวเองไหว เนาะ เดี๋ยวสักพักบุญเดี๋ยวบุญน่าจะไปแล้วล่ะพอดี พรุ่งนี้มีงานเช้าครับ แล้วก็ เอาไปดูกัน เดี๋ยวรอบหน้าจะมาตอนที่มีคอมแล้วแล้วจะมาเล่นทายเพลงเหมือนเดิม แล้วก็จะคอกับ คนที่ตอบถูกเนาะเหมือนเดิม จะได้แบบดูไม่ห่างเหินกันอยากเจอแบบอยากคุยกับทุกคนเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบายครับท้ายๆ ท้ายๆบ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว ท้ายๆบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเจอกันฮะบ๊ายบาย